สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและกทางเพจครับกระผมใจหนุ่มซ้อนคนบอกคนจากครับพี่น้อง ก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่านะครับ ห่างหายไปดนครับพี่น้องเนื่องจากว่าฝนตกทางด้านอุบลราชธานีครับ ฝนตกงานบ่มีเฮ็ดครับ มื้อนี้ก็เลยแวะมาเล่นนำทีมงาน รถเสี่ยอ้นครับ กับเจ้าซานี่ SY 200C ตัวใหม่ล่าสุดของ ซานี่ เบิ่งการตักดินในบ่อครับ โอ้เลิกขนาดพี่น้อง แล้วก็ รถดำ คันนี้น่าจะเป็น JO7C บ่นี่ คิดว่านะครับบ่ได้ถามเพิ่นดอก <laughs> อยู่ที่บ้านแกครับบ้านแกนี่อำเภอกันทรลักษ์ครับพี่น้องอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเฮา รถคันนี้ตั้งแต่ออกมาเนี่ยยังไม่ได้จอดเลย โอ้ เจ๋วขนาด ใส่ดีขนาดเสี่ยอ้นก็ได้ <laughs> งานการเพิ่นหลายครับ โอ้มาได้มาแลนน้ำเพิ่นทั้งนี้ เพิ่นกำลังทำการ รับงานเหมา ถมที่แปลงใหญ่ กับเจ้าซานี่ SY 200C ตัวนี้ ราคาลดอีกแล้วพี่น้อง ราคาลงอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่า มีแคทมีโคมาสุมา ราคาลงซ้ำๆกันแคทซานี่ปรับลงอีก โอ้เบิ่งการขึ้นบอซะก่อน บอโหดๆ โอ้ ดันดีครับพูด โอ้ขึ้นยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ธรรมดา โอ้ไปแล้วครับ งานเหมา โอ้กับเจ้าซานี่ ใส่ ดินนี่ซี่ตักครับพี่น้องประมาณว่าซี่ตัก กะออกได้เนาะงานเหมารถดำได้เที่ยวละ180 บาท ระยะทางไปกลับประมาณจัก12 กิโลครับ ไปกลับประมาณจัก12 กิโล กับเจ้าซานี่คันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนสู้หินอยู่นะครับ นี่ข้างๆนี่เป็น แผ่นเป็นแผ่นเลยพี่น้องเป็นแผ่นอย่างเดียว อันนี้ในราคาซื้อนะบ่อดินนี่ซื้อนะครับ ไร่ละ 300,000ครับ <laughs> โอ้บ่เป็นเตือกได้พี่น้อง ไร่ละ300,000นะครับเปิดบ่อดินกับเจ้าซานี่เฮา คันใหม่ โอกี 0.9 ครับเครื่อง CM50 ปั๊ม K3V ตัวนี้โต คิดว่านะครับโตคิดว่าสิขายดีขายดีอีกเป็นหนึ่งโตครับพี่น้อง การทำก็ แต่ว่าอันนี้ไม่มีลายหัวแยกการทำงานก็เร็วคล่องตัวนะครับ เร็วอยู่ โอ้ย เบิ่งการสวิงครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ งานเหมาของเสี่ยอ้นเมื่อกี้นี่เห็นเสี่ยอ้นอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้ทักผมนั่งอยู่ในรถดำเด้อ <laughs> เห็นเมื่อกี้รถกระบะออกไปนะครับว่าท่านไหนคุยกับไอ้ไส้เด้มาอ่อนก็ได้มาถ่ายรถเพิ่นนี่ว่าท่านได้คุยกับเพิ่นดอกจากคนอยู่ไสนะครับพี่น้องเอ้าทักทายเด้อนะครับทางไหนอุบลราชธานีฝนตกครับเลยมาเล่นทางศรีสะเกษพี่ละมาเยี่ยมยามถามข่าวทีมงานเฮานะครับทีมงานอุบลดัมซิ่งทีมงาน อันนี้ทีมงานพัชนีนะครับ เอามีงานมีการเอินใส่เอินหาครับบ่ว่าสิเป็นทางด้านนี้ละทีมงานพัชนีอำเภอกันทรลักษ์ครับที่ใส่อยู่นี่นะครับกันไปทางเดชอุดมอุบลราชธานีก็ถามหาผมรถนะครับ จ่าอีกหนุ่มบุทรนะครับบริหารงานบริหารกันหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับอยู่ทางพุ่นนะครับเบอร์โทรศัพท์กับ0863921131ครับ โทรหาได้ ตลอดเวลานะครับรับบ่รับนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> บ่แม่นดอกรับตลอดครับพี่น้องเอ้า สานี่จะเดินลงไปข้างล่างนะครับบ่อก็จะลงลึกไปเรื่อยนะ บ่อนี่ลงลึกไปเรื่อยครับ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเซลเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ซานี่ ยางลงไปเรื่อยๆยางลงไปลุมเรื่อย <laughs> โอ้เจ๋วขนาดเมืองการขูดหินครับเมื่อวานนี้เพิ่นว่าเพิ่นขูดหินแบบคักเลย แต่ว่า ถ้าใส่ฟันแหลมอีกสักหน่อยเนี่ยโอ้ผมว่าเจ๋วเลยนะ ถ้าใส่ฟันแหลมอีกสัก หน่อยนึง ก็น่าจะโอเคอยู่ สำหรับเจ้าสานี่ ตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นปั๊ม K3V นี่ โอ้มาตรฐานครับพี่น้อง มาตรฐานที่เคยใส่นะครับ K7V เพิ่งมาใช้ในรุ่นใหม่ๆนี่หรอกนะครับ รุ่นเก่าๆสมัยตะกี้มีแต่ K3 เบิด บ่อนี้ลึกเหมือนกัน กำลังทำการแต่งครับ ติดสติ๊กเกอร์อุบลน้ำซิ่งด้วยนะครับคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้ว2 เทื่อนะครับตอนสิซื้อมา ซื้อใหม่มานะครับซื้อใหม่มาผมก็มากับท่านเซลล์ทวีสุขนะครับมาส่งมอบรถ แล้วก็ หลังจากหันเคยไปเยี่ยมยามถามข่าวไอ้ไส้อยู่ที่ ห้วยตะไม้นะครับ น่าจะห้วยตะไม้นั่นแหละชื่อนะครับ ดูความแรงก่อน วาบ โอ้โหโอ้โหสายลุย ตัวเดินก็แรงอยู่ เจ๋วครับ สุดยอดเลย ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง <laughs> อย่ามันติดเด้อนี่มันเลือกเด้อดิ โอ้แต่ว่าคนขับรถก็ถือว่าดูแลรถดีนะ รถคันนี้ได้ประมาณสักเดือน หนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าตูดยังไม่มีรอยเลย นะครับตูดยัง ใหม่ๆอยู่นะครับ คนขับรถนี่ต้องเบิ้งที่ดากครับ รักษารถดีบ่ดีนี่ต้องเบิ้งที่ดาก ดากรถนะครับบ่มันดากอย่างอื่นนี่บ่ดากคนนะครับ <laughs> ดากรถ ว่าถ้าไม่ลายนี่ถือว่าโอ้ ดูแลรถดีมากนะครับ ผมก็ถามทีมงานหลายๆจังหวัดเนาะในการขับรถโอ้เขาบอกอยู่ทางจันทร์อยู่ทางระยองนี่ห้ามไปเด็ดขาด ต้องดูแลให้ดีที่สุดก็คือตูดรถครับ นี่คือเป็นบ่อนะครับเป็นบ่อ ซื้อ มาแล้ว กำลังแต่งทางครับ ก็ใหม่ๆครับ ดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่ายี่ห้อไหน ดีหมด บางคนที่โทรมาถามผมก็กลัวไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็การันตีให้นะครับสำหรับเจ้าซานี่เนาะที่ผม การันตีให้เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมก็เคยใช้นะครับก็แค่เคยใช้นั่นแหละ แต่ไม่ได้รับประกันนะแค่การันตีให้ว่าผมเคยใช้มันก็โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับซานี่ หลายๆคนที่โทรมาถามไม่ว่าจะทางร้อยเอ็ด หนองคาย ยโส ศรีสะเกษนะครับหลายๆคนที่โทรถามผมล่าสุดเนี่ย ผมก็ได้พูดให้ฟังนะครับจะระหว่างเล่นรถเก่ารถใหม่อะไรดีเอาโทรปรึกษากันได้ครับสำหรับผมสบายๆนะครับมีความรู้ก็แลกเปลี่ยนกันเป็นคนที่ สบายๆอยู่แล้วนะครับ <laughs> ลงไปแล้ว เดินกลับไปก็มาครับ รถดำก็ต้อง แห้งในจักหน่อยครับในการบืนนะครับในการขึ้นบ่อ ถึงจะ ประสบผลสำเร็จนะครับ <laughs> แต่กันฝนตกมานี่แล้วเลยครับมองนี้ บ่อได้ครับ ถ้าฝนตกมาก็ มิดจัด มันมื่นครับ ดูครับดูการแต่งทางก่อน ของใหม่อะไรก็ดีอยู่แล้วนะครับ สุดยอดเจ้าซานี่ครับ วันนี้พาแวะมาชมนะครับ หลังจากที่ได้เคยรีวิวรถคันนี้ไปนะครับ หลายๆคันตอนนี้ก็โอ้หลายๆคนก็ออกมาเยอะนะสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับเจ้าซานี่ SY200C ตัวนี้นะครับ ก็ออกแข่งกันออกช่วงนี้แห่งแต่มีโปรโมชั่นมาใหม่ในราคาที่แค่2,900,000นะครับ2,990,000น่าจะประมาณนั้นนะครับตามที่ผมได้คุยกับเซลล์นะครับ ถือว่าถูกเลยแหละถือว่าถูกเลยนะครับ ราคานี่เท่ารถ140นะครับ140ก็ยังปรับลดลงไปอีกนะครับ ผมก็โมโหคือกันว่า ตรงไหนกัน <laughs> เรื่องราคานะครับ เอาฟันกันไปก็ดีเป็นผลประโยชน์แก่ คนซื้อรถนะครับ คนซื้อรถก็ได้รถที่ถือลงนะครับ พี่น้อง ก็ดีดอกสุดยอดนะครับ ไอ้มีบ่อยๆก็คงสิดีนะครับ แบบนี้ตัดกันลงไปให้มันเหลือขั้นละจัก500,000โลหน้าที <laughs> ก็ดีนะครับ เอา ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เขามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ